ทันโลก ทันกระแสทันที กับครอบครัวข่าววันใหม่
อืม
เอาล่ะไปดูกันต่อที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับชาวบ้านก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับในภาคประชาชนมีการเปิดนี่ครับโรงทาน ทำอาหารปรุงสุกใหม่ๆนะครับมีน้องมีน้ำแจกกันครบถ้วนเลยทีเดียว โดยที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคประชาชนของตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สมาชิกสภาเด็กและก็เยาวชนจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เร่งมือจัดเตรียมอาหารมื้อเย็นไว้ให้กับชาวบ้านจำนวนมากกว่า500 คน คือมีการลงชื่อร้องขอการช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารมื้อเย็นหรือว่าทุกมื้อแหละ
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยบ้านเรือนถูกน้ำท่วมสูงจนทำกับข้าวกับปลากันไม่ได้แล้ว
อืม
รวมถึงคนที่อพยพไปพักอาศัยอยู่ตามเพิงพักชั่วคราวต่างๆกระจายทั่วไปตามจุดต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะได้รับการแจกจ่ายกันไปอย่างทั่วถึงนะครับ วัตถุดิบประกอบอาหารเนี่ยชาวบ้านนะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าในท้องตลาดก็ร่วมกันบริจาคเข้ามานะ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นการแสดงพลังร่วมมือช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคของประชาชนนะครับ สำหรับการแจกจ่ายอาหารเนี่ยก็มีทั้งประชาชนนะครับพอหิ้วปิ่นโตมาจากบ้านเมื่อกี้เห็นไปแล้วนะครับมาบรรจุข้าวสวยกับข้าวพร้อมน้ำดื่มครบเลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีที่ศูนย์เนี่ยบรรจุลงกล่องพลาสติกนะครับก็เตรียมพร้อมแจกจ่ายกับชาวบ้านที่พายเรือมารับเอง นะครับหรือไม่ก็นำขึ้นเรือไปเลยไปแจกจ่ายตามบ้านเลยสำหรับคนที่ไม่สามารถออกมารับเองได้ โอกาสเดียวกันนี้นะครับในภาพนี้ก็จะเป็นนักศึกษาจากกลุ่มอาสาดุสิตนะครับมาจากกรุงเทพก็นำเอาสุขากระดาษจำนวน400 ชุด ไปมอบให้กับศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคประชาชนนะครับซึ่งได้จัดสรรไป ส่งมอบให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมสูงได้มีห้องสุขาเคลื่อนที่เอาไว้ใช้
ค่ะ
ในช่วงที่น้ำท่วมแบบนี้ด้วยนะครับโดยสุขากระดาษเนี่ย อันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากมูลนิธิซิเมนต์ไทยนะครับเป็นผู้ผลิตเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในขณะนี้
อืม
เห็นไหมครับพอกางออกมานี่คุณพี่คนนี้ตัวก็ไม่ใช่เบาๆนะครับนั่งไปไม่มียุบฮะ
ทดลองนั่งเลย ค่ะ
นะพอเอาสุขากระดาษกางออกเสร็จปุ๊บเอาถุงพลาสติกใส่นะครับก็หย่อนอะไรลงไปให้เสร็จเรียบร้อย
<chuckles> ค่ะ
หลังจากนั้นผูกปากถุงเอาไปทิ้งให้ถูกสุขลักษณะไม่ให้มันไปลอยตามน้ำ
อา ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการป้องกันนะครับโรคระบาดได้อีกวิธีการหนึ่งแล้วก็สะดวกด้วย
ดีค่ะ
นะครับก็แจกจ่ายกันไปให้ทั่วถึงกันแล้วกัน
ค่ะ
ทันโลก ทันกระแสทันที กับครอบครัวข่าววันใหม่